ครับวันนี้เรามาถึงคู่รองในรายการกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the night. We have three rounds, three minutes Muay Thai of sixty-three point five kilogram. คู่ที่ หก ในรายการครับ นักชกจากบุรีรัมย์ปะทะกับ ดาวรุ่งจากร้อยเอ็ด คู่ที่ หก ในมุมน้ำเงินครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยสถิติการชก หนึ่งร้อยสอง ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบเก้า เสมอ สาม แพ้ ยี่สิบ Introducing the fighter fighting out the blue corner, representing ร้อยเอ็ด province from Thailand. Ladies and gentlemen, please welcome ปานเพชร ศิษย์สั่งปราบ Ladies and gentlemen, your co-main event of the night in the blue corner, twenty-four years of age, and he's training at Sit Sang Prap Gym. He has a professional record of one hundred two fights, seventy-nine wins, three draws, and twenty losses. Ladies and gentlemen, in the blue corner, ปานเพชร ศิษย์สั่งปราบ และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงจากจังหวัดบุรีรัมย์กับสถิติการชก หนึ่งร้อยแปด ไฟต์ชนะ แปดสิบเจ็ด เสมอ สาม แพ้ สิบแปด And his opponent in the red corner, representing Buriram province from Thailand. Hands up in the air and make some noise. ยอดเพชร แป๋งกองปราบ Ladies and gentlemen, your co-main event in the red corner, thirty years of age, and he's training at Pang Kong Prap Gym. He has a professional record of one hundred eight fights, eighty-seven wins, three draws, and eighty losses. Ladies and gentlemen, in the red corner, ยอดเพชร แป๋งกองปราบ และณโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณธีรวัฒน์กมุชชาติ ผู้จัดการแผนกการตลาด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา ขึ้นมามอบเหรียญบนเวทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกสำหรับคู่รองในค่ำคืนนี้ครับ ธีรวัฒน์กมูชชาติครับผู้จัดการแผนกการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา โอกาสนี้ขอแนะนำกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการดรนาคินคำศรี คู่นี้สนับสนุนความมันโดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา
ท่านผู้ชมครับ นี่คือภาพสวยๆจากลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาครับ และคู่รองของรายการอยู่บนเวทีแล้วครับยอดเพชรแป๋งกองปราบครับวันนี้เจอกับทางด้านปานเพชรศิษย์สั่งปราบในพิกัด หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมครับ
มุมน้ำเงินครับปานเพชรศิษย์สั่งปราบครับชื่อเพราะครับคุณลีจิ้งชื่อสอนรามครับนายสอนรามศรีรัตนพันธ์ครับนักชกวัยยี่สิบสี่ปีจากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรฟิตฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สั่งปราบครับชกมาแล้วหนึ่งร้อยสองครั้งชนะเจ็ดสิบเก้าเสมอสามแพ้ยี่สิบครับ มี คุณอุทัยศรีรัตนพันธ์ครับหรือว่าสั่งปราบเกียรติรุ่งโรจน์ครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ส่วนมุมแดงครับ ยอดเพชรแปงกองปราบชื่อจริงว่าเพชรชัยมาศครับอายุสามสิบปีจากบุรีรัมย์ครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแปงกองปราบครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ คู่ถัดไปจะเป็นคู่เอกนำรายการแล้วนะครับนั่นก็คือทางด้านเพชรสายลุงเดอะวัน BOXING ยิมเจอกับอเล็กซานดูบูเบรียจากโรมาเนีย ห้ามพลาดเลยครับ
ร้อยเอ็ดเจอกับบุรีรัมย์ครับ จังหวัดติดติดกันครับมีมหาสารคามขั้นตรงกลางครับคุณลิจิ้ง ก็ถือว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงครับ
ท่านผู้ชมครับ น่าสนใจครับนี่คือดรนาคินคำศรีครับผู้ชี้ขาด อดีตนั้นต่างศึกต่างสายแน่นอนครับ
ครับผม
แต่ดาร์บี้แมตช์เมือง ดาร์บี้แมตช์แดนอีสานครับ คนหนึ่งร้อยเอ็ดคนหนึ่งบุรีรัมย์ เอาละครับ
ยอดเพชรนี่วันนี้ทำ HIGHLIGHT ทรงผมมาเรียกว่าหล่อเหลาเอาการครับ เพชรตัดเพชรครับยอดเพชรกับปานเพชร เพชรไหนจะแกร่งกว่ากันครับเดี๋ยวไปดู
แล้วก็ที่สำคัญปราบเหมือนกันนะครับศิษย์สั่งปราบกับแป๋งกองปราบครับ
ของแท้ครับเอาละครับ ถูกคู่ถูกเวลายกคู่เอก ยกคู่มวยคู่รองที่แฟนๆเรียกร้องนี่มาเจอกันที่พัทยาครับ
ได้ร้อยกว่าครับปานเพชรเดิมทีเนี่ยปานเพชรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดาวดังจากแม็กซ์มวยไทยของเราเช่นกันนะครับ
ครับ
เป็นอดีตดีกรีแชมป์มวยรอบ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับนี่แต่ดูครับวันนี้ ความแข็งแรงของทางด้านยอดเพชรครับหักเททิ้งออกไป
นี่แหละครับหักง่ายๆครับเป็นมวยที่เหลี่ยมเข่าดีครับยอดเพชร กระชากเบาๆก็ล้มแล้วครับนี่ครับ โชว์หลักเหลี่ยมโชว์เหลี่ยมมวยครับ ยอดเพชรรุ่นพี่ครับวัยสามสิบ ปานเพชรปีนี้อายุยี่สิบสี่ครับแก่อ่อนกว่ากันหกปี
ใครจะแน่กว่ากันครับ ขยับเข้าหาขามไว้ดูความเก๋าของทางด้านยอดเพชรครับตีเลยครับ เก๋าบทสดหรือจะสดบทเก๋าครับ ตีได้ไหมไม่ได้แต่งตัวนานไปนิดแหละครับ
นี่ครับยอดเพชรก็เก๋าเกมเหลี่ยมเข่าดีครับส่วนปานเพชรก็เข่าอาชีพครับ เพลงเข่านี้กินกันไม่ลงครับ จะแพ้ชนะนี่น่าจะอยู่ที่วงนอกน่าจะอยู่ที่เหลี่ยมแข้งครับ
ยืนรอจังหวะสองครับทางด้านยอดเพชรปานเพชรถีบซ้าย ครับตัดเทโอ้โหดูความเก่าพี่น้อยเรียบเหลี่ยมตัวนี่อย่างกับปลาไหลใส่สเก็ตครับ
<laughs> เอาละครับ เจอรุ่นพี่แบบนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันครับปานเพชร ต้องเดินเร็วกว่านี้ต้องตัดพื้นที่ให้เหลือแคบๆครับจะได้เดินถึงตัวกันได้ง่ายๆ คุณ สั่งปราบก็หนักใจเหมือนกันครับจะเดินยังไงครับ แพ้ชนะต้องไปว่ากันท้ายๆครับตอนนี้ต้องเดินถึงตัวครับพยายามตัดกำลังคู่ต่อสู้ให้ได้
ในครั้งครับพยายามจะหาเหลี่ยมเสียบในแล้วสับด้วยศอกซ้าย นี่ครับนักชกไทยเจอนักชกไทยเนี่ยค่อนข้างทันเกมแล้วมีลูกแก้ลูกกันเยอะครับ แยกมาอีกครั้งครับ
พยายามมัดในสู้ครับปานเพชร ยอดเพชรนี่ไม่ชัวร์ไม่ออกครับเลือกเป้าเหมือนกัน เอาละครับ ขยับขยับเข้ามาครับปานเพชร อย่ารอนานครับความคิดกับอาวุธต้องมาพร้อมกันครับ
ขวาของยอดเพชรครับ เก็บได้ปานเพชร นี่ครับไม่มีประมาทเลยครับปานเพชร ลัดใน ตีด้วยเข่าขวาของทางด้านยอดเพชรครับ
นะครับปลายยกแล้วครับต้องเดินหน้าลุยครับ ปานเพชร จ้องหน้าไม่ได้ครับ เดินหน้าโอ้โหชุบเข้าไปซ้ายเติมหมัดซ้ายเข้าไปครับยอดทางด้านปานเพชรหมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง
รองของรายการครับยกแรกดูชั้นดูเชิงไปพอหอมปากหอมคอแล้วครับ มาตามกันต่อยกที่สองครับต้องบู๊ต้องบุกแล้วครับตามสไตล์ของแม็กมวยไทย นะครับศอกซ้ายของปานเพชรพยายามจะเล่นงานคู่ต่อสู้ด้วยวงในครับ อาศัยความสูงความลอย บีเข้าไปดันติดเชือกแล้วแยกออกมา
เอาละครับเริ่มจะเริ่มจะเดินเกมได้ครับปานเพชรอ้าวล้วงลำตัวครับนี่แหละครับหาจุดอ่อนให้เจอครับพยายามล้วงลำตัว เอาครับคำเป้าไปเรื่อยครับปานเพชรเดี๋ยวก็เจอจนได้ครับ
ตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวาอีกครั้งครับเหน็บ โอ้ระยะประชิดแกก็ตีได้ครับเหน็บซ้ายทีขวาทีครับทางด้านยอดเพชร
ถือว่ามวยเก๋าเกมครับ เสี้ยววินาทีเดียวนี่แกโชว์แกฉายได้อ้าวแบบนี้แหละครับเน้นวงในเป็นหลักแล้วก็หาจังหวะต่อยลำตัวครับปานเพชร นี่แหละครับสอนที่มุมมาแบบนี้ครับต้องทำตามคำสั่งครับปานเพชร
บี้ต่อครับปานเพชรจิ้มกำปั้นเข้าไปเสียบในจากทางด้านยอด เกือบไปดึงทันครับศอกขวาของปานเพชรเริ่มทำงานแล้วครับ ซ้ายหน้าเกี่ยวไม่ได้ยอดเพชรไม่ถอยครับตบด้วยซ้ายเจอศอกขวาแล้วจับใน กดไว้ล็อกไว้เสียบสับอีกทีครับปานเพชร เอาเลยครับ ลอยหน้าลอยตาไม่ได้นะครับยอดเพชร รุ่นน้องรอลงโทษอยู่
นี่แหละครับเริ่มจะได้ผลครับจังหวะถึงตัวของปานเพชร โต้ไปโต้มานี่ ยอดเพชรก็ออกอาการอึดอัดเหมือนกันครับเอาละครับ พยายามผลักออกก็ผลักไม่ได้ครับเกาะในเหนียวหนึ่งครับยอดเพชรเอาปานเพชรสับศอกขวาเข้ามา ยอดเพชรยังไงครับตอนนี้เริ่มจะโต้ช้าลงเหมือนกันครับ
เป็นสงครามเข่าครับ เสียบซ้ายของปานเพชรยอดเพชรสวนคืน ใครเล่นกล้ามท้องมาดีกว่ากันเลยครับตอนนี้ เนี่ยเกมส่วนใหญ่อยู่ที่วงในครับ ตบซ้ายเข้ามาแล้วเสียบในโอ้โหเจอสวนศอกครับ เอาอีกทีครับศอกขวาของปานเพชรแล้วสับด้วยศอกซ้ำเข้าไป ยอดเพชรโดนหักทิ้งไปบ้างครับ
เอาล่ะครับเก๋าๆแบบนี้ก็โดนเหมือนกันครับยอดเพชร ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีโอ้ยลูกนี้แทงครับเข่าซ้ายเต็มๆครับสะดุ้งเหมือนกันก็ยอดเพชรโดนเข้าไปอ้าวปานเพชรตอนนี้เริ่มจะมีกำลังใจในการเปิดเกมครับ
รุกไล่ต่อครับทางด้านปานเพชรตบด้วยฮุกซ้ายยอดเพชรเสียบใน นี่ครับท่านผู้ชมครับมวยไทยมีหลากหลายรูปแบบครับทั้งวงนอกวงในมวยหมัดมวยเข่ามวยศอกมวยแข้งมีหมดครับ อยู่ที่การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าบนเวที
ไปต่อโอ้ยเข่าลอยสองครั้งครับปานเพชรเริ่มจะมีเริ่มจะทำเกมได้เอ้าฟันศอกขวา เน้นของมีคมครับเดี๋ยวก็รู้จะแตกไม่แตกครับฟันกันแบบนี้แหมไม่แตกก็ต้องมีหลับบ้างแหละครับฟันขนาดนี้ครับ
ซ้ายหน้าของปานเพชรเกี่ยวแล้วเท ลูกดีด็อกเตอร์นาคินเตือนเลยครับ ไปขัดขาครับ ต้องชัดเจนครับ จิ้มขวาเข้ามาแล้วขวาในตีด้วยเข่าขวา วัดกันที่พละกำลังเลยครับ เกมการชกของคู่นี้ครับ
ปลายยกแล้วครับปานเพชรเดินหน้าลุยต่อบางแข้งซ้ายแห่หมดยกที่สองครับหมดยกที่สอง ที่จะเป็นผู้ชนะครับอยู่ที่ว่าจะเปิดเกมยังไงจะแก้เกมมาแบบไหนครับ เอาครับกรรมการเรียกมาเตือนครับสับมือชกกับยกที่สามยกสุดท้ายไปลุยกันเลยครับ
โว้ย จังหวะเสียหลักลื่นครับสับมือปุ๊บเจอแข้งซ้ายเสียหลักล้มเลยครับทางด้านยอดเพชรเอา
อืม
ไม่เป็นไรว่ากันใหม่ได้เวลายังเหลือเกี่ยวได้คืน ปานเพชร ไม่ถอยเหมือนกันครับขยับมาเสียบด้วยเข่าซ้ายครับยอดเพชร ล็อกในตี เด้งสวยๆครับทางด้านปานเพชรครับ
ไปโดนเตะล้มขาแข้งลูกนี้ถือว่าเสียหายพอสมควรครับยอดเพชร จะแก้เกมยังไงครับ จับในก็ยังตีไม่ได้ครับตอนนี้ปานเพชรก็เริ่มจะต้านได้เริ่มจะ หาจังหวะล้อเล็มได้ครับ
มาแล้วครับปะทะพละกำลังกันที่วงในอีกครั้ง แล้วตีก่อนจากครับ ยังได้ ไม่มากนักครับความต่อเนื่องของทั้งคู่ในวงใน เพชรคำไว้เจอแข้งขวางยอดเพชรครับเก็บได้แล้วคืนด้วยเข่าซ้ายสลับ วงในกดแขนตี แล้วกระชากได้ไหมหาเหลี่ยมอยู่ครับทางด้านยอดเพชร นี่ครับเกมส่วนใหญ่อยู่ที่วงในครับ
นี่ครับแม่ก็ยังกินกันไม่ลงครับสายหน้าเติมไปโอ้ยวางแข้งซ้ายได้ครับยอดเพชรเอาแล้วครับ อืมจังหวะยังทันกันครับมวยคู่นี้ ยังต้องเฟ้นหาผู้ชนะกันต่อไปครับ
ขวาอีกครั้งเกี่ยวแล้วโหนโหน นี่ครับทุกผู้ชมลูกแก้ลูกกันครับลูกที่โดนเกี่ยวแกโหนตัวเลยครับปานเพชรสวยงามครับจังหวะแก้ลูกนี้
โอ้ถือว่ายอดเพชรเนี่ยเอาคืนไม่ได้ก็เสียหายพอสมควรแล้วครับ โดนกินเปล่าบ่อยๆนี่ไม่ดีเหมือนกันครับยอดเพชร จากนี้ไปต้องเดินเข้าหาบ้างครับเกมถือว่าเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ในช่วงโค้งสุดท้ายครับ แยกออกมา ด้านปานเพชรตี แลกกัน ดูเหมือนจะแผ่วลงไปชัดเจนครับ เอาละครับขยับเข้ามาอีกครั้งเสียบด้วยเข่าขวา ดูครับไม่ต่อเนื่องครับวงในของทางด้านยอดเพชร หลุดมามาพยายามจะสอกกลับหลุดเลยครับ
หมุนตัวได้ครึ่งวงกลมไปดูบนเวทีครับ
ความมันทั้ง สาม ยกบนเวทีสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยครับ มาฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการครับ Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, this is the judges' scorecards. ผู้ชนะได้แก่ The winner is มุมน้ำเงิน Blue Corner ปานเพชรศิษย์สั่งปราบ